น้ำฝนตกครับ เบิ่งจำนวนการไหลของมันนะครับ กลางคืนบ่าวโรจน์กรีดมาให้เบิ่งแล้ว แต่ว่ากลางวัน ยังบ่ทันได้เบิ่งนะครับ เบิ่งการหยดของ
บ่าวโรจน์บ่าวโรจน์มาแล้วบ่าวโรจน์บ่าวโรจน์มาแล้ว เสียงเจยแจ้วบ่าวโรจน์คนเดิม วันนี้บ่าวโรจน์จะพาไปไหน ติดตามทั่วไทยบ่าวโรจน์สิพาไปเที่ยว บ่าวโรจน์บ่าวโรจน์มาแล้วบ่าวโรจน์บ่าวโรจน์มาแล้ว เสียงเจยแจ้วบ่าวโรจน์คนเดิม วันนี้บ่าวโรจน์จะพาไปไหน วันนี้บ่าวโรจน์จะพาไปไหน ติดตามทั่วไทย บ่าวโรจน์จะพาไปเที่ยว
สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเนาะ วันนี้บ่าวโรจน์นะครับ พาพี่น้องมากรีดยาง <laughs> กรีดกลางคืนแล้วนะครับ ฝนมันตกนะครับบ่ได้ยางเลย ก็เลยอยากทดลองมาหาจังหวะกลางเว้นที่ว่างนะครับ มากรีดกลางเว้นเบิ่งว่ามันสิไหลดีบ่เพราะปกตินั้น ความเชื่อหรือตามหลักวิชาการที่เขาว่ามานะครับว่ากรีดตี 3น้ำยางไหลดีซั่นตี 2ตี 3นะ ก็มากรีดนั่นย่างนั่นตลอดกลางเว้นบ่เคยกรีดเลยนะครับบัดนี้ก็เลยว่า ลองเบิ่งว่า กรีดกลางวันน่ะ สิไหลบ่นะครับ กลางวันในที่นี่มีหลายช่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นหลังเลิกงานก็ สามารถมากรีดได้ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวโรจน์สิลองกรีดช่วงเช้าเบิ่งนะครับ ก็คือ7 โมง เป็นต้นไปนะครับ ประมาณ7 8 โมง9 โมงเนี่ยมันสิไหลดีบ่ ไหลโดนบ่กับไหลกลางคืนอันใดมันเปรียบเทียบกันแล้วอันใดมันไหลดีกว่ากันโดนกว่ากัน ไปพี่น้องไปลองเบิ่งครับ นี่ก็เป็นการกรีดยางยามเมื่อคืนนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ตี 4กับอีก 30 กว่านาทีนะครับ บ่าวโรจน์สิมากรีดกลางคืนเบิ่งว่ามื้อนี้ฝนคือสิตก บ่รู้ว่ากรีดแล้วสิได้ยางบ่นะครับ แล้วก็สิลอง กรีดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ว่าถ้าเสร็จแล้วยางน้ำฝนมันสิตกบ่ถ้าฝนตกก็เรียบร้อยเลยครับบ่เอาบ่ทันแน่ๆเลยนะครับ ยางก็ไหลดีแล้วล่ะครับ ตอนนี้แต่ยังไหลบ่โดนอยู่ครับ มื้อนี้มีดที่5นะครับสำหรับการกรีดเอาน้ำแท้ๆมันก็ ไหล เร็วอยู่ครับ แต่ว่าไหลแป๊บเดียว ประมาณจะ10-20 นาทีนี่แหละ นะครับ คาดว่าน่าอีกจะประมาณจากอาทิตย์หนึงบ่ล่ะครับมันน่าจะไหลเข้าที่มัน คือไหลโดนเติบนะครับอันนี้น้ำยางมันไหลเร็วอยู่ครับ แต่ว่ามันหยุดเร็วนะครับ
แต่ไหลดีอยู่ครับไหลแห้งไหลเร็วอยู่แต่ว่า ระยะเวลาในการไหลบ่โดนไปเลยนะครับ พอแต่เปิดก็ประมาณว่า อีกจาก 4-5 มื้อนะครับ น่าจะได้ไหลดีกว่านี้อยู่อันไหลโดนกว่านี้อยู่ ถ้าไหลโดนมันก็เต็มไว้ครับแต่ว่านี่ มันไหลบ่โดนนะครับ ไปเบื้องต้นต่อไปครับ รถกรีดมือเดียวนะครับกล้องบ่มีคนจับให้ สิกรีดยาวเลยเด้อบัดนี้ครับขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ
ยางก็ออกดีแล้วตอนนี้ อันนี้เขามีดที่5นะครับเนาะมีดที่5ก็เริ่มไหลโดนเติบแล้ว ก็เกือบครึ่งโปะแล้วปกตินี่ยาง บ่าวโรจน์กรีดมันก็จะได้ประมาณ จาก4 มีดก็เต็มโปะแล้วเนาะแต่นี่5 มีดแล้ว5 มีดยังไม่ทันได้ครึ่งอยู่ เหตุผลเพราะว่าบ่าวโรจน์หัวก็เปิดน้ำยางมันหัวก็สิไหลโดนนะครับ อันนี้มันเริ่มไหลโดนแล้วก็แสดงว่า อีกประมาณจาก 3-4 เที่ยวนี่ก็น่าสิไหลดีแล้วนะครับ อันนี้คือกิจกรรม อย่างหนึ่งของบ่าวโรจน์ครับ กรีดยามเมื่อคืนมันฝนตกครับทีนี้เราจะมาเปลี่ยน ดูว่าถ้าเกิดกรีดยามเมื่อเว้นน่ะ เป็นจังได มันสิไหลดีบ่นะครับ ลองเบิ่งพี่น้อง ระหว่างเปรียบเทียบไปเบิ่งระหว่างกรีดยามเมื่อคืน ตี 2ตี 3นะครับ ตอนนี้ 7 โมงกว่า มัน ที่ว่ามันไหล ระยะในการไหลกับ เขาเรียกอะไร ความเร็วของการหยดมันต่างกันบ่ เปรียบเทียบเบิ่งครับพี่น้องครับ ไปย่างไปเรื่อยๆครับ ต้นต่อไปนะครับ ปักลงไป นะครับ แล้วก็ลาก เบิ่งความเร็วของหยด มันแตกต่างกันบ่ครับกับตอนกลางคืน กรีดยามมื้อเว็นครับ ลองเบิ่งครับ ถ้ากรีดยามมื้อเว็นลองเบิ่งนี่ ถ้ามันไหลดี เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝน ฝนมักสิตกประมาณช่วงกลางคืนครับ กลางคืน ซึ่งถ้าเป็นเกษตรกรไร่ยางจะฮู้ว่ากรีดบ่ได้เลย ต้นมันเปียกนะครับ ต้นมันเปียกมันบ่ได้ เดี๋ยวสิเกิดปัญหา และที่สำคัญคือมันบ่ได้น้ำยางครับ มันไหลถิ่มเบิด ก็เลยมาหาวิธีแก้ไขด้วยการกรีดกลางเว็นก็ได้ครับ แต่ว่าอยากมาลองให้พี่น้องเบิ่งว่ากรีดกลางเว็นเปรียบเทียบเบิ่งว่ากับกลางคืนอันใดมันไหลดีกว่ากันนะครับ สิเอาภาพตอนกรีดกลางคืนมาให้เบิ่งนำนะครับเนาะ แล้วก็ภาพกรีดกลางเว็นมาให้พี่น้องเบิ่งนำว่ามันไหลแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ไปเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่งนะครับเด้อ ว่าการกรีดกลางเว็นหรือกรีดกลางวันกับกรีดกลางคืนอันใดมันสิไหลโดนกว่ากัน ไหลดีกว่ากัน เดี๋ยวสิเปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับ หลังกรีด น้ำฝนตกครับ เบิ่งจำนวนการไหลของมันนะครับ กลางคืนบ่าวโรจน์กรีดมาให้เบิ่งแล้ว แต่ว่ากลางวันยังบ่ทันได้เบิ่งนะครับ เบิ่งการหยดของน้ำยางว่ากับกลางคืนอันใดมันหยดเร็วกว่ากัน แล้วก็อันใดมันไหลโดนกว่ากัน อันนี้คือกรีดกลางวันนะครับ ประมาณจากตอนนี้ก็สิเข้า 8 โมงแล้วครับ 7 โมงกว่าๆนะครับ กรีด ช่วงนี้ฝนยังบ่ทันได้ตกครับ มันสิไปตกประมาณพุ้นละ บ่บ่ายก็กลางคืนแล้วครับ ฉะนั้นฉวยโอกาสช่วงที่ฝนบ่ทันได้มาเนี่ย มากรีดเอาครับ แล้วก็หยอดน้ำกรดไว้นะครับ มันก็สิได้ยางนะครับ บ่ซั้นบ่ได้กรีดเลยนะครับ บ่ได้เฮ็ดงานเลยนะครับ ถ้าผู้ใดกรีดยางช่วงหน้าฝน บางเจ้าเขาก็มีหมวกใส่ครับ หมวกใส่ก็มันก็ลงทุนอีกแหละครับ แล้วก็อีกอย่างปัญหามันก็มีหลายอยู่ อันนี้สู่เฮาหาวิธีการกลางเว็นก็กรีดได้อยู่นะครับ แต่ว่าปริมาณยางมันสิไหลได้หลายได้หน่อยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเนาะ อ่ะ เพื่อนๆครับ ไปเบิ่งต้นต่อไปครับ ปักลงไป แล้วก็ลอกยางออก ลอกยางออกก่อนก็ได้ครับ มันจั่งสิกรีดง่าย แล้วก็ลากยาวเลยมัน บ่เก่งหรอกครับ แต่ว่าพอได้อยู่ ถอนหญ้าไปนำนะครับเนาะ เอา ที่จริงเนี่ย ถ้าบ่าวโรจน์กรีดปกตินะครับ ก็คือสามมีดเต็มโปะ อันนี้มันหัวก็เปิดใหม่ น้ำยางมันจะไหลบ่โดนครับ น้ำยางมันสิไหลบ่โดน มื้อนี้มาเปรียบเทียบให้เบิ่งว่า ถ้าเกิดเฮารอฝนหยุด เฮาบ่ได้กรีดเลยครับ หน้าฝนนี่มันสิหามื้อกรีดยาก เพราะว่ากลางคืนฝนก็ตกจั่งซี้ กลางเว็นเท่านั้นที่ช่วงใดที่ฝนบ่ตกเฮาก็มาลอยครับ ถ้าบ่ซั้นก็บ่ได้น้ำยางเลยนะครับ มันก็ต้องหาจังหวะ ก็เลยเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งว่า การกรีดยางกลางวัน กับกรีดยางกลางคืนไหนมันออกดีกว่า คือตามหลักแล้วจริงๆ แล้วมันก็กลางคืน มันก็ออกดีกว่านะครับ ช่วงยางออกก็ประมาณตี 1 ตี 2 ตี 3 เนาะ ยางออกดี แต่มื้อนี้สิแหกกฎเบิ่งครับ ว่า กลางวันเนี่ย ถ้าเกิดเราฝนตกกลางคืน กลางวันกรีดได้ไหม สิมาลองเบิ่ง สิเฝ้าเบิ่งว่า ระยะเวลาในการไหลของน้ำยางเนี่ย นานเท่ากับกลางคืนไหม ไหลเร็วเท่ากลางคืนไหม สิมารอเบิ่งครับพี่น้อง เนาะ เราก็มาถ่าเบิ่งนำกัน มา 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 พี่น้อง พี่น้องป้องปาย กรีดร่องก่อนครับ กรีดร่องเพื่อให้มันเป็นแนวนะครับเนาะ อุ้ย เอา บัดนี้เฮาสิมารอเบิ่งนะครับว่า มันสิไหลโดนปานใด ไป ย้ายไปต้นอื่น ครับ ก็สวัสดีอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ ก็ทดลองเบิ่งแล้วว่าการกรีดยางกลางเว็นนะครับ ก็ถือว่าไหลดีพอสมควรครับ ก็แต่ว่าก็อาจสิบ่โดน เพราะแดดมันร้อนนะครับ อาจสิบ่โดนท่อกลางคืนนะครับ ระยะเวลามัน แต่ก็นี่เพิ่ง ยางบ่าวโรจน์นี่เพิ่งกรีดนะครับ เพิ่งเปิดกรีดได้ห้ามีดที่เอาน้ำนะครับ ฉะนั้นต้องรอจากระยะหนึ่งมันจั่งสิเริ่มไหลโดนนะครับ แต่ช่วงนี้อาจสิไหลบ่โดนเทื่อนะครับ ก็กรีดไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้อยากจะลองเบิ่งว่าถ้าฝนตกกลางคืนแล้วต้องเปลี่ยนมากรีดกลางวันนี่ มันสิโอเคบ่นะครับ ก็คิดว่าน่าจะพอได้อยู่เนาะ เดี๋ยวก็จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามเบิ่งนะครับเด้อ บ่ได้พาไปหาหน่อไม้หน่อมี หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮา ก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเกษตรนี่แหละครับ ก็คือการกรีดยาง ปลูกไผ่ ตอนนี้ก็สิปลูกหลายอย่างอยู่ ปลูกไผ่แล้วก็สิปลูกอย่างอื่นนำนะครับ ในสวนยางนี่แหละ <laughs> ใช้พื้นที่ให้มันคุ้มที่สุดเลยครับ เนื่องจากมีที่บ่หลายนะครับ ก็พยายามสิใช้พื้นที่ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องคอยติดตามนะครับ ว่าบ่าวโรจน์สิเฮ็ดหยังกิจกรรมจั่งใดต่อไป ก็ให้ฝากซอมเบิ่งนะครับ <laughs> ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้บ่าวโรจน์ได้นะครับ กับวิธีการเฮ็ดไร่สวนยาง ตอนนี้ถือว่าเป็นรูปแบบการผสมผสานสวนยางกับสวนไผ่ แล้วก็สวนอย่างอื่นที่ปลูกน้อยหน่านำนะครับ ก็ลองเบิ่งว่าการผสมผสานของบ่าวโรจน์สิเกิดผลจั่งใด ฝากพี่น้องติดตามเบิ่งนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับ เพราะว่าสิได้ เวลาบ่าวโรจน์โพสต์คลิปก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆของบ่าวโรจน์นำนะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวโรจน์ก็ต้องขอบคุณและขอกล่าวคำว่าสวัสดีกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ